เช้ามันขาขายแม่แหง ยังบ่มีแหง
เดี๋ยวเฮ็ดไปตะ สวัสดีครับ จ่าใจ M1 ครับ วันนี้มายามอีแม่ครับ เพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้สู่กินครับสู่ฝากครับเสียดายครับ
มานั่ง นั่งสองสามเสีย
พนักงานซอยก็ได้ครับ
เอาเอาตัวแล้วลูก อ่ะ
หนึ่งกันเห็นเห็นเลยครับน้ำฟดบกๆเลย หาอีแม่ครับ เพิ่นเลยสิเอา อั่น หน่อไม้ฝากลูกชายเพิ่นเพิ่นว่า ตอนอีพ่อเด้เพิ่นไปสวรรค์ก่อน
อืมบ่เกิดไปคันล่ะลูกเอ้ย
นี่ครับ
คนตายเป็นบก